เครื่องยนต์ดีเว้ย
อันนี้ดีกว่า
เอ้ย อันนี้แหละดี
มิลลิช่วยรีวิวฟอร์มการชกของแรมโบ้เล็กในไฟต์นี้นะครับ
รอบนี้สุดจริงครับรอบนี้สุดจริงแต่เห็นลูกพี่เขาแล้วล่ะ
อ่า
ครับซุปเปอร์บอล สุดยอดเลยค่ะแล้วก็ แหมรอบนี้นะ น่าจะได้โบนัสเนาะนะ เนาะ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 ทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หน่วยมีลูกไหนประทับใจไหมครับวันนี้
อุ้ยเข้าการคอเลยพี่ปังเอาแล้วก็ลูกสุดท้ายที่แบบว่าทำเขาน้องก็คือ ไปฮุกซ้ายก่อนใช่ไหมแล้วพอฮุกขวาเขาล้มพับไปแล้วยังไม่ทันใช้เลยแต่ หนูก็พูดได้แหละเพราะหนูอยู่คือคนอยู่ข้างล่าง แต่สุดยอดมากวันนี้สุดยอดมากค่ะพี่ สนุกมากกลับมารอบนี้ ไม่รู้เลยว่าป่วยมาก่อน
ในเมื่อบอสชาตรีอาจจะไม่ได้จัดโบนัสให้
เฮ้ยอย่าไปพูดนะประโยคนั้นอ่ะ
งั้น
บอสมิลลี่บอสมิลลี่เหรอ บอสมิลลี่เหรอ
คุณก็รู้อยู่แล้วคุณก็รู้อยู่แล้วมีไหมมีไหมเออ
บอสมิลลี่เอาเลี้ยงข้าวเว้ยไป
แล้วส่วนคุณมิลลี่ครับมีโปรแกรม ไฟสองมียัง
โปรแกรมตัวนี้เป็นการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายก่อนเลยบอกว่าเข่าเข่าอะไรให้มันดีก่อนครับ ที่ตอนนี้ใช้งานมันอย่างหนักหลังจากนั้นก็ใช้งานมันอย่างต่อเนื่องก็ยังไม่หาย
ยอดมวยปีละครั้งพอ
ยอดมวยปีละครั้ง
โอ้ยต่อยแบบฟลอยด์เมย์เวทเธอร์นี่หว่าปีนึงต่อยครั้งเดียวพอแล้วใช่ไหม
มวยแฟชั่นหนู เอานะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ